รีวิวทาวน์โฮมทำเลดี หมู่บ้านซิกเนเจอร์กัลปพฤกษ์นะคะ สิบ นาทีสู่สาทรได้เลย ราคาบ้านเพียง สี่ ล้านบาทเท่านั้น สามารถกู้ได้ ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื้อที่หลังนี้คือ สิบเก้าจุดหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดแปดสี่ ตารางเมตร มีทั้งหมด สาม ชั้นค่ะ สาม ห้องนอน แล้วก็ สาม ห้องน้ำเลย พร้อมขายนะคะ หลังนี้แอบบอกนิดนึงว่าเป็นทรัพย์สินรอการขายของธนาคารสีเขียวนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ หมื่นเจ็ดพัน เองค่ะ ติดถนนกัลปพฤกษ์เลยนะคะ ใกล้สำเพ็งสองมากๆเลย แล้วก็ใกล้รถไฟฟ้าสถานีหลักสองเพียง สาม กิโลเมตรเท่านั้น จะบอกเลยนะคะว่าทำเลดีมากๆ หน้าบ้านเนี่ยทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ ใครสายมูต้องหลังนี้เลย ห้องนอนใหญ่มากๆ กว้างมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนชั้นสองนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยสามารถกู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แถมกู้ได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อต่อเติมบ้านนะคะ เห็นว่าเป็นบ้านมือสองแบบนี้ก็ใช่ว่าจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังแถมเงินตกแต่งได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ใครสนใจเนี่ยรีบจองกับน้ำเลยค่ะ